สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง SwiftieCraftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้ และก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็กลับกันมากับรายการสอนสร้างบ้านนั่นเองนะคะทุกคนแล้วบ้านที่บุ๋มจะมาทำการสอนสร้างในวันนี้นะคะทุกคนนั่นก็คือหลังนี้เลยนะคะก็เป็นบ้านที่ออกธีมขาวๆนะคะเป็นไม้เป็นไม้บุ๋มให้ชื่อมันว่าเป็นบ้านแบบในไบโอมป่าไม้เบิร์ชสำหรับวิธีการสร้างก็ไม่ได้ยากเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันก่อนแล้วกันนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลยเย้
Sing like, sing like, party like.
โอเคค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่เตรียมก็มีตามด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนบล็อกแรกก็จะเป็นบล็อกไม้เบิร์ชแบบปอกเปลือกแล้วนะคะแล้วก็ตามด้วยบล็อกไม้เบิร์ชแปรรูปบันไดไม้เบิร์ชและแผ่นไม้เบิร์ชบันไดไม้โอ๊กนะคะและแผ่นไม้โอ๊กประตูรั้วไม้โอ๊กแล้วก็ตามด้วยแคมป์ไฟสุดท้ายก็เป็น trapdoor ไม้โอ๊กนั่นเองนะคะโอเคเราก็จะมาเริ่มการทำบ้านของเรากันเลยค่ะขั้นแรกนะคะเราก็จะใช้เป็นบล็อกไม้เบิร์ชนะคะวางตรงนี้ประมาณ2บล็อก1 2จากนั้นก็เว้น1นะคะ1 2 3 4ก็เว้น2บล็อกนะคะ1 2 3 4อ่ะฮะจากนั้นตรงนี้ก็วางวันนี้ชึบแล้วก็ต่อมาอีกบล็อกนึงวางสูงขึ้นไป1 2 3ตอนนี้ก็ปิดมาแบบนี้นะคะเป็นลักษณะประมาณนี้จากนั้นนะคะเราก็วางเป็นบล็อกไม้เบิร์ชนะคะต่อไปอีก3บล็อก1 2 3นี่เลยด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราก็วางไปด้านข้างนะคะอีก6บล็อกค่ะ1 2 3 4 5 6จากนั้นแล้วก็วางเลี้ยวนะคะทุกคนอ่ะวางตรงนี้เลี้ยวมาฟึบฟึบฟึบ ถึงตรงนี้เหมือนกันนะคะวางสูงขึ้นมาเท่าๆกันเลยแล้วก็เว้น2บล็อกนะคะ ชึบแล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกันกับฝั่งนู้น1 2ตรงนี้ก็1บล็อกนะคะที่จริงโอเคก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการทำหลังคากันเลยนะคะก็เริ่มจากใช้บันไดไม้โอ๊กนะคะวางตรงนี้ไปเลยฟึบ ยาวๆมาเลยนะคะถึงตรงนี้ก็วางบันไดกับหัว บันไดฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ชึบ ได้กับหัวบันไดตรงนี้ก็วางเข้ามาด้วยต่อไปก็ขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนฟึบฟึบ ตรงนี้ก็บันไดกับหัวบันไดกับหัววางมาให้เรียบร้อยนะคะ วางขึ้นมาชึบ แล้วก็ฝั่งนี้ ปึ๊บอ่ะตรงนี้มันดูแปลกๆอ่ะเราทุบไปก่อนก็ได้ <laughs> ชึบมันจะเป็นประมาณนี้แล้วก็วางเชื่อมกันแล้วก็วางเชื่อม ปึ๊บ จากนั้นก็ทำเหมือนกันนะคะฝั่งนี้ ปึ๊บ ชึบชึบ แล้วก็อย่าลืมบันไดกับหัวทุกบล็อกอ่ะฮะ อุ้ยตรงนี้บุ๋มต้องทุบออกจริงๆเหรอเนี่ยเราไม่อยากทุบเลยงั้นเราปล่อยไว้ก่อนบันไดบันไดตรงนี้บันไดกับหัว แล้วก็บันไดกับหัวตรงนี้แล้วก็บันไดอ่ะก็จะเป็นเหมือนกันกับฝั่งนี้แล้วนะคะ นี่เลย จากนั้นยังไม่หมดอีกบล็อกหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาพิเศษก็คือเป็นบล็อกหญ้านะคะหรือว่าถ้าหากใครแบบหาบล็อกหญ้าไม่ได้อะไรอย่างนี้ยังไม่มีที่ขุด fortune ก็สามารถใช้บล็อกดินแทนได้นะคะ ก็วางข้างบนหลังคาไปแบบนี้เลยค่ะ ชึบ อ่ะฮะถึงประมาณตรงนี้ นี่เป็นลักษณะนี้นะคะทุกคนจากนั้นนะคะตรงนี้ก็วางเพิ่มอีก1บล็อกค่ะชึบ แล้วก็เลี้ยว1 2 3แล้วก็มาที่ฝั่งนี้แล้วก็เลี้ยวมานะคะนับมา1 2ตรงนี้วางขึ้นมาก่อนแล้วก็เชื่อมกันก็จะเป็นลักษณะนี้โอเคซึ่งตรงนี้ก็วางเชื่อมกันแบบนี้ด้วย ต่อไปนะคะแล้วก็ปิดมา แบบนี้ก่อนแล้วก็วางตรงมุม ก็วางเชื่อมตรงนี้อาจจะเว้นไว้แค่1บล็อกตรงนี้ก็พอนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็วางขึ้นมาปึ๊บ อ่ะแบบนี้นะคะทุกคนลักษณะประมาณนี้นะ โอเคจากนั้นนะคะเราก็มาทำข้างในกันต่อก็คือ เราก็จะวางตรงนี้ขึ้นมา1บล็อกแล้วก็เว้น1บล็อกนะคะแล้วก็วางขึ้น แล้วก็เชื่อมอ่ะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็บันไดกับหัวนิดนึงก็จะเป็นทางเข้าห้องนอนของเรานะคะ จากนั้นก็วางตรงนี้มาอีกชึบแล้วก็ตรงนี้นะคะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยนะคะนี่ก็จะเป็นโครงบ้านแล้วก็หลังคาแล้วก็เหลือหลังคาฝั่งนี้นะคะทุกคนเราก็จะเริ่มจากตรงนี้วางแบบนี้นะคะแล้วก็ตามด้วยบันไดกับหัวแบบนี้นะคะแล้วเราก็วางสแลบไปรอบๆเลยค่ะ ชึบตรงนี้เป็นสแลบรอบๆเลยนะ ก็วางไปทั้งหมดรอบๆบ้านที่เหลืออยู่ตรงนี้ ปึ๊บฟึบอ่ะเรียบร้อยนะคะต่อไปก็ใช้บันไดวางต่อค่ะฟึบ แล้วก็เลี้ยวไป ชึบ ปึ๊บปึ๊บส่วนข้างบนนี้ก็จะวางเป็นพวกหญ้าให้หมดเลยนะคะคือเราจะสามารถใช้ประโยชน์จากบนหลังคานี้ได้นะคะเราอาจจะปลูกข้าวปลูกอะไรได้ไงมันก็แบบดีไปอีกนะคะทุกคนแล้วตรงนี้บุ๋มขอวางสแลบนิดนึงชึบให้มันเป็นแบบยังไงเป็นสามเหลี่ยมอะไรอย่างนี้นะคะต่อไปข้างล่างตรงนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นบันไดไม้โอ๊กนะคะวางแบบนี้ชึบ แล้วก็วางเป็นสแลบไปนะคะ ให้มันดูมีอะไรกันสักนิดนึงถึงตรงนี้ก็วางบันไดเหมือนเดิม เป็นแบบนี้แล้วเราก็จะหาพวกใบไม้อะไรต่างๆมาตกแต่งนะคะทุกคน นี่บุ๋มก็จะตกแต่งไว้ประมาณนี้โอเค แล้วก็ฝั่งนี้รอบๆก็ตกแต่งไปด้วยก็ดีนะ <laughs> นี่ จะได้ดูเนียนไปโอเคเรียบร้อยตรงนี้มันดูแปลกๆใช่ปะข้างบนตรงนี้มันก็ควรจะโค้งๆด้วยนะคะ ได้แหละแล้วเราก็ทำแบบนี้อ่ะฮะ ถ้าเราคิดว่ามันได้มันก็จะได้ต่อไปก็เดี๋ยวนะตรงนี้นับขึ้นมา2บล็อกค่ะ1 2บล็อกที่3ก็เชื่อม แล้วก็ปิดตรงนี้ แบบนี้นะคะตรงนี้ก็จะเหลือไว้แล้วก็ปิดตรงนี้นิดนึงชึบต่อไปก็เป็นตรงนี้นะคะต้องปิดด้วย แล้วก็ตรงนี้ข้างบน ลักษณะประมาณนี้แล้วเราก็ทำการทุบพื้นทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้วางพื้นแบบเป็นไม้ของเรา ทุบไปทั้งหมดเลย พอทุบเสร็จแล้วก็วางเป็นพื้นไม้ที่ต้องการเลยนะคะใครชอบไม้เบิร์ชก็วางไม้เบิร์ชใครชอบไม้โอ๊กก็วางไม้โอ๊กได้เลย แล้วแต่ความชอบเนอะ โอเคบุ๋มคิดว่าตรงนี้มันเป็นแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ขอปิดไปเลยแล้วกันนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนตรงนี้เราก็ทำแบบนี้แบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนะ บุ๋มว่าตรงนี้เราเว้นไว้แค่1ก็ได้นะแล้วเราก็ใส่เป็นกระจกแผ่นนะคะทุกคน ใส่เป็นกระจกแผ่นไปได้เลย ปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้แล้วก็บริเวณนี้ก็เป็นกระจกแผ่น แล้วก็เดี๋ยวนะตรงนี้จะวางพิเศษนิดนึงก็คือใช้เป็นพวก glowstone หรือว่าบล็อกเรืองแสงอะไรก็ได้นะคะ มาวางแบบนี้ไว้ก่อนแล้วเราก็ ใช้ trapdoor ไม้โอ๊กของเรานะคะวางแปะไปแบบนี้ ต่อไปบุ๋มก็จะใช้ trapdoor ไม้โอ๊กวางตรงนี้ด้วย นี่แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ส่วนตรงนี้ก็วางเป็นกระจกแผ่นนะคะ นี่เลย กระจกแผ่นก็คือมันจะไม่สามารถเปิดหน้าต่างได้ไงแต่ถ้าหากเราใช้เป็น trapdoor แล้วก็เปิดได้แบบนี้นะคะ โอเคภายในบ้านก็ยังไม่เสร็จทั้งหมดนะตรงนี้ต้องขอ แบบว่าแปะๆน้องให้เข้าที่เข้าทางกันสักนิดนึง ฟืบส่วนข้างบนตรงนี้ใช้เป็นไม้เบิร์ชนะคะวางปิดไปเลยมันจะได้สวยๆเป็นแบบนี้ ถ้าหากใครไม่ชอบให้มันเห็นดินอะไรอย่างนี้นะคะก็หาเป็นพวก trapdoor มาปิดก็ได้นะคะเนี่ยมันก็ปิดได้นะ นี่แบบนี้ได้นะคะ หรือว่าจะแบบ ไม่เป็นไรอยู่ใกล้ธรรมชาติดีอย่างนี้ก็ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะข้างนอกตรงนี้นะคะบุ๋มลืมวางนิดนึงนะคะทุกคนก็คือให้เราใช้เป็นประตูรั้วไม้โอ๊กนะคะวางในลักษณะแบบนี้นะคะออกมา2บล็อกตรงนี้เลยแล้วก็เว้นมา2บล็อกแล้วก็วางเหมือนกันจากนั้นนะคะก็ใช้แคมป์ไฟค่ะวางไปข้างบนนี้เลยนะคะ ชึบ แล้วก็วางตรงนี้นี่เป็นแบบนี้นะคะเราก็ทำการเกลี่ยไปให้เรียบร้อย ต่อไปบุ๋มจะมาตกแต่งนะคะทุกคนก็มาดูกันว่าจะตกแต่งออกมาเป็นยังไง นี่ก็จะทำการตกแต่งแบบฉบับคนมั่วนะคะ เพราะว่าบุ๋มไม่ได้คิดการตกแต่งมาเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับบ้านของเรานะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการตกแต่งแบบมั่วๆของบุ๋มเองนะคะทุกคนอาจจะไม่ได้สวยงามมากสักเท่าไหร่นะคะ มาไปดูห้องนอนกัน ห้องนอนก็ตกแต่งออกมาลักษณะประมาณนี้นะคะ โอเคหมดแล้วนะคะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้างบนนะคะอย่างที่บุ๋มบอกเราสามารถปลูกข้าวปลูกอะไรได้นะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ